ครับวันนี้จะมาดูเควสลับนะครับ เก็บเห็ด5อันเนาะตรงนี้ ครับซึ่งต้องเก็บ2ครั้งนะครับ ครั้งแรกผมเก็บไปแล้วเนาะวันนี้ก็มาเป็นครั้งที่2มันต้องรอเห็ดเกิดประมาณ2วันนะครับ เวลาในชีวิตจริงปุ๊บเราจะมีวิญญาณขึ้น ครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บฉันเองแหละรีบไปไหนซะ รีบไปซะน่ากลัวจริงๆ นี่ร้านหมอกเกาะหมอกเรหมอกเป็นอดีตไปแล้ว ทุกคนต่างกันหมดแล้วว่ะ ต้องการอะไร ต้องการ เห็นอะไรแปลกใหม่เท่านั้นแหละ ต้องมีเห็ดที่ไม่เหมือนกัน อ๋อ ช่วยนำเห็ดจากทะเลด้านนอก โอเค ปึ๊บแล้วก็เห็ดไปให้เขานะครับ ดูซิผมมีไหมผมก็มีเห็ดครบอยู่นะ อ่ะ โอ้เหลือ9อันเองเหรอเห็ดอันนี้ แค่อัพโมนาไป หน้าผาแปลกประหลาดซะจริงพวกมันก็มีจิตวิญญาณของตัวเองงั้นเหรอ โอเค ได้เกาะ30เพชรนะครับให้ผมเดานะ
この幸運を大切に。
20ครับ โอเคครับจบแล้วเนาะ